สี่สิบ คำภาษาอังกฤษที่เขียนต่างกันแต่มีความหมายเดียวกัน
Big, large.
แปลว่า ใหญ่
Small, tiny.
แปลว่า เล็ก
Happy, joyful.
แปลว่า มีความสุข
Sad, unhappy.
แปลว่า เศร้า
Smart, intelligent.
แปลว่า ฉลาด
Stupid, dumb.
แปลว่า โง่
Begin, start.
แปลว่า เริ่ม
End, finish.
แปลว่า จบ
Quick, fast.
แปลว่า รวดเร็ว
Slow, sluggish.
แปลว่า ช้า
Rich, wealthy.
แปลว่า ร่ำรวย
Poor, needy.
แปลว่า ยากจน
Near, close.
แปลว่า ใกล้
Far, distant.
แปลว่า ไกล
Silent, quiet.
แปลว่า เงียบ
Loud, noisy.
แปลว่า เสียงดัง
Easy, simple.
แปลว่า ง่าย
Hard, difficult.
แปลว่า ยาก
Beautiful, pretty.
แปลว่า สวยงาม
Ugly, unattractive.
แปลว่า น่าเกลียด
Old, ancient.
แปลว่า เก่า
New, modern.
แปลว่า ใหม่
Strong, powerful.
แปลว่า แข็งแรง
Weak, feeble.
แปลว่า อ่อนแอ
Job, occupation.
แปลว่า งาน
Brave, courageous.
แปลว่า กล้าหาญ
Fearful, afraid.
แปลว่า กลัว
Dangerous, hazardous.
แปลว่า อันตราย
Safe, secure.
แปลว่า ปลอดภัย
Look, see.
แปลว่า มอง
Hear, listen.
แปลว่า ฟัง
Answer, reply.
แปลว่า ตอบกลับ
Ask, inquire.
แปลว่า สอบถาม
Buy, purchase.
แปลว่า ซื้อ
Sell, vend.
แปลว่า ขาย
Laugh, giggle.
แปลว่า หัวเราะ
Cry, weep.
แปลว่า ร้องไห้
Love, adore.
แปลว่า รัก
Hate, detest.
แปลว่า เกลียด
Help, assist.
แปลว่า ช่วยเหลือ